สวัสดีเพื่อนๆชาว NotebookSPEC TV ทุกคนครับ Razer Store สาขาใหญ่ที่สุดในโลกจะเปิดตัวที่ประเทศไทย 21-22 พฤศจิกายนนี้แล้ว ที่ห้อง A406 Razer Store ไทยชั้น 4 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์โดยผู้นำระดับโลกด้านอุปกรณ์เชื่อมต่อและซอฟต์แวร์สำหรับเกมเมอร์ที่โด่งดังที่สุดในขณะนี้ครับ เตรียมเปิด Razer Store สาขาใหญ่ที่สุดในโลกอย่างที่บอกกันไป โดยมีความมุ่งมั่นในการนำเสนอประสบการณ์เกมครับที่พิเศษพร้อมสร้างสรรค์และพัฒนาชุมชนนักเล่นเกมในเมืองไทย และเพื่อเป็นการฉลองความยิ่งใหญ่ครับ เตรียมมอบของขวัญสุดพิเศษให้แก่ชาว Razer ที่เข้าร่วมกิจกรรมเปิดร้านในครั้งนี้ โดยพบปะผู้นำเกมเมอร์ CEO และผู้ร่วมก่อตั้ง การแข่งขันประกวดคอสเพลย์การเซ็นสัญญาทีมเกมเมอร์ชาวไทย เข้าสู่ทีม Razer นอกจากนี้ยังมีอีกหลายบูธครับ นั่นก็คือบูธแจกของรางวัล จะอยู่ในทุกๆชั้นในห้างเซ็นทรัลเวิลด์แฟนๆ Razer ที่นำอุปกรณ์คู่ใจมาโชว์เนี่ย อาจจะมีสิทธิ์ลุ้นเป็นเจ้าของรางวัลสุดพิเศษอีกต่างหากนะครับ และที่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงก็คือมินิทัวร์นาเมนต์แข่งขันกับทีม s t e l ทีม e-sport ชั้นนำของประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็น Point Blank FIFA Online 3 ใครชนะได้มีของรางวัลแน่นอน อย่าลืมครับ 21-22 พฤศจิกายนเจอกัน กด Subscribe Channel ของเราใน YouTube พิมพ์ NotebookSPEC แล้วก็ Subscribe สวัสดีครับ